นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าแมวน้อยโมมิกับป่าสีรุ้ง ตอนที่ 2 เพื่อนใหม่หางพวง เสียงกุกกักดังมาจากพุ่มไม้สีแดงสด โมมิรวบรวมความกล้า มะ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ทันใดนั้น สัตว์ตัวเล็กๆ ขนสีน้ำตาล มีหางพวงใหญ่ฟูฟ่อง ก็กระโดดออกมา จึ๊กกระดือย มันคือพี่กระรอกนั่นเอง สวัสดีเจ้าเหมียวน้อย มาทำอะไรตรงนี้คนเดียว พี่กระรอกถามเสียงใส หนูหลงกับแม่จ๋า โมมิตอบเสียงสั่นเครือ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า พี่กระรอกรีบปลอบ โอ๋โอไม่ต้องร้องนะ ป่าสีรุ้งแห่งนี้ใจดี เดี๋ยวพี่กระรอกจะช่วยเอง แต่ก่อนอื่นต้องเติมพลังก่อนนะ พี่กระรอกยื่นผลวอลนัทสีทองเปล่งประกายให้โมมิหนึ่งลูก กินสิ มันคือผลไม้วิเศษ กินแล้วจะวิ่งเร็วปรู๊ดเลยนะ โมมิลองกัดดู กรุบ กรอบ อร่อยจังเลย พอกินเสร็จ โมมิก็รู้สึกมีแรงขึ้นมาทันที ขอบคุณนะจ๊ะพี่กระรอก ทั้งสองพยักหน้าให้กัน แล้วพี่กระรอกก็ชี้ไปทางทิศตะวันออก ไปทางนั้นกันเถอะ มีใครบางคนรอช่วยเราอยู่ อดใจรอ ติดตามต่อตอนที่ 3 นะจ๊ะ